โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่เกม The Girl in the Window กันนะครับผม คือผู้หญิงในหน้าต่าง อย่าไปลงตัวคือผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าต่างตรงนั้นป่ามันเป็นเกมค่าย darkdome เหมือนเดิมนะครับผม ไปเร็ว ก็เริ่มกันเลย How to play เหมือนทุกๆเกมที่ผ่านมา คดีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ได้มีฆาตกรลึกลับ ได้ทำการสังหารคน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งในบ้านหลังนั้นก็จะเป็นบ้านหลังไหนไปไม่ได้เลย หนึ่งใน Hidden Town เมืองเมืองคุ้นเคยครับเมือง Hidden Town มีผู้คนพวกเขาได้พูดถึงความแปลกจากในบ้านหลังนั้นว่า มันจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนับยืนอยู่ตรงหน้าต่างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งความแปลกนี้มันก็เป็นเวลานานมากกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะเกิดนั้นจะเกิดเรื่องฆาตกรรมที่เลวร้ายเกิดขึ้น คุณรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยเรียกหาคุณอยู่จากข้างในนั้น จากนั้นคุณก็ได้เดินทางเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย โอ้โห What the hell เกิดอะไรขึ้น โอเค เราจะไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกต่อไปแล้วนะครับผมมาก่อนอื่นเราหาอะไรก่อน วันพฤหัสเวลาบ่ายสอง ที่เขาอยู่ที่สตูด for three hour เขาอยู่เขายืนอยู่วันพฤหัสเนี่ยเขายืนอยู่ตรงถนนประมาณสามชั่วโมงก่อนหน้านั้น โอเค เปิดไม่ได้ เทียนเก็บได้ โอเค อันนี้ต้องหาอะไรไหม ไม่ต้อง ไม้กระดานเหมือนจะงัดได้ แต่ก็งัดไม่ได้ เสื้อมีพัซเซิลและเสื้อก็ลอยไปแล้ว ร่มเก็บได้ โอเค เราเก็บร่ม อันนี้คืออะไร อาจจะถูกไฟช็อตได้ ต้องหาอะไรมาควบคุมมันก่อน โอ้กระพริบด้วย โอ้ มีอะไรด้วย อ่า กระจก กระเทียมแก้วน้ำ แล้วก็ไม้กางเขน เอ่อ มีม้วนเทปหนึ่งอัน หนังสือ หนังสือเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ และหลังจากนั้น มันก็ไม่มีรอยร่องรอยการเขียนอะไรอีกเลย เขาเป็นใครกันนะ ยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนี้ เขียนอะไรไปเนี่ย ชีต อ๋อ ไม่สามารถทำอะไรได้นะ ตอนนี้ อ๋อ หนังสือล้มเอง ธรรมชาติ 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 ธรรมชาติมีก้อนหินด้วย ก้อนหินน่าจะทำให้อันนี้แตกได้ใช่ไหม อ่ะฮะ โอ้ หยิบอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ มีกุญแจด้วยเว้ย อะไรเราดูหน้าต่างได้ มันเกมนี้ไม่น่าจะไวขนาดนั้นนะ โอเค เห็นเหมือนกันไหม แก้วมันเลื่อนต่อหน้าต่อตา วันศุกร์เวลาสี่โมงเย็น เขาได้ทำการเดินอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ท่ามกลางถนน อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เก็บแก้ว เออ โอ้ย งงหมดแล้วเนี่ย เทียนเอาไว้ทำอะไรอ่ะในนี้ มีกระเทียมกับแก้ว ไม้กางเขน แล้วก็กระจกเหรอ กระจกหรืออะไรนะ เพศหญิงอ่ะ เออ เออ กุญแจน่าจะไปเปิดนี่ไหม อ่า ได้ถุงมือ ได้ถุงมือเอา ถุงมือกันไฟ ไฟฟ้า อืม เออ โอเค มันต้องทำอะไรนะ ต้นไม้ ถุงมือ ต้องหาปลั๊กไฟ เออ อ๋อ วี คือสี สีคือตัวลม เออ ลมอยู่นะ ลม เจอลมแล้ว เลขโรมันดูไม่ยากหรอก แต่อันที่สามเนี่ยมันคืออันไหนกันแน่ อันที่สามน่าจะหมายถึงตัวนี้หรือเปล่า โอเค แล้วเราก็เดากันแบบส่งเดชกันไป <laughs> แล้วนี้ก็คืออันที่สามก็คือรูปอะไรไม่รู้ หนึ่งกับสามเรายังไม่รู้ว่ามันคือรูปอะไร โอเค ผ้าม่านปิดได้ อุ้ย ไม่ อย่าตกใจ โอ้ชิต โอ้โอ้ โอ้ มีกุญแจ กุญแจไขอะไรอะ ไขตู้นี้หรือเปล่า เออ ถูก อันนี้เป็นเทปพันสายไฟ แล้ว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 สายไฟสายไฟพันอะไร เราเราต้องทำอะไรกับสายไฟ เราต้องปิดไฟก่อนถึงจะใช้ได้ แล้วแล้วแล้วเทปพันสายไฟให้มาทำไม เอาล่มงัดเหรอ เก็บไปก่อน เออมันล็อกอะ ไม่ใช่ เราไม่สามารถเล่นเทปได้นะทุกคนนะ ใช้ไม่ได้ อืม มันมี puzzle ไหนที่จะบ่งบอกได้อีก อืม เขาเป็นใคร เขา ทีวีเปิดไม่ได้เพราะว่าสายขาดตอนนี้ ลองสังเกตดูแล้วว่ามีใครอยู่ในนั้น โอเค ไม่มี สามสี่หกห้า กลายเป็นว่าตอนนี้กำลังมืดแปดด้าน เก็บหนังสือทั่วทุกมุม อ๋อ เก็บได้แล้วนี่ <laughs> แล้วเมื่อกี้เก็บไม่ได้เฉยงงเลยทีเดียว โอเค มีอันนี้บอกว่า ในวันอังคารเวลาหกโมงเย็น เขาได้ทำการเดินทำเหมือนมองไม่เห็นตัวฉัน อ๋อ นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นลายขีดเฉียงจุด โอเค จุดคือหก จุดคือหก แล้วจุดคือ จุดคือสาม สามคือหก จุดคือสาม สามคือหก ก็ถูกแล้วนี่หว่า จุด จุด จุดคือสาม สามคือหก อ่า ต่อไปก็เฉียงอะดิ ลายคลื่นคือห้า คลื่นคือหนึ่ง หนึ่งคือห้า หนึ่งคือห้า สี่ ห้า โอเค แล้วก็ อืม ขีดแนวนอนคือสอง ขีดแนวนอนคือสอง สองคือสาม สองคือสามทุกคน มาเร็ว สองคือสาม งั้นอันนี้ก็คือ มั่วได้เลย <laughs> มั่วได้เลย เออไอคนนี้คุ้นๆนะ ฮะ ฮะ หืม เอ๊ะ อะไรอะ เปิดดู เพราะว่าวันจันทร์เวลาห้าทุ่ม เขายืนจ้องมาที่บ้านฉัน ฉันได้ไม้ขีด <laughs> ไม้ขีดทำอะไรก่อน Candle เอาไว้ทำอะไร Candle ปลั๊กไฟ หยิบไม่ได้ ใช้ร่มหยิบ เออ มีร่มก็ใช้ร่มหยิบซะ ตอนนี้เราได้อันนี้มาแล้วทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟ ปึ๊บ และเรามาดูเทปกัน มา ทีวีไม่สามารถเปิดได้ เอาเกิดอะไรขึ้น เออ เปิดทีวีได้แต่นั่นไม่มีสัญญาณอีก โอ้ ดีมาก เออว่าแต่เราจะต้องหาอะไรต่อนะ รอยเท้าหนู อ๋อ อ๋อ นี่ไง แต่ละคน puzzle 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 นี่ไง สามคือนี่จริงๆด้วยแล้วสองคือพระจันทร์ <laughs> กะไปแล้วแต่ว่าใส่ผิด สองคือพระจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์ แล้วก็สามคืออันนี้ อ่า ได้กระจกมาเพื่อ วิธีปลูกต้นไม้ ใช้กรรไกรตัดใบไม้ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็แสงอาทิตย์สาดส่อง เอ่อ เอาชีสไปล่อหนู อันนี้รู้กันดีอยู่แล้ว อ๋อ รู้ว่ารหัสนี้ หนึ่งคือใบไม้เฉียงล่าง แล้วใบไม้เฉียงล่างมาดูยังไงวะนะ ไม่มีอะไรเลย เฉียงล่าง เฉียงล่าง สี่คือ อันนี้หรือเปล่า อันนี้สี่ สี่คือสามหรือเปล่า นี่หรือเปล่า รหัสนี้ ไม่ใช่ รหัสนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ มันมีรหัสตัวเลขอยู่นี่ อันไหนวะ รหัสตัวเลขลืม เอ่อ รหัสตัวเลข รหัสตัวเลข อันไหนวะ แว How รหัสที่มันล็อกอยู่ก็จำได้ว่ามันมีตัวล็อกแต่ว่ามันไม่ใช่ล็อกกันเนี้ย <laughs> จำจำไม่ได้แล้วมันล็อกล็อกอันไหน เอ่อ ไม่ใช่ล็อกอันเนี้ย เออ โอ้โหมันเอาให้เอาถุงมือใส่อย่างงี้ มันให้เอาถุงมือใส่อย่างงี้แล้ว puzzle นี้ไม่ยากเท่าไหร่ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ยากบอกแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่า เราไม่มีที่ปิดไฟ เอ่อ Windows ไม่สามารถเปิดออกได้ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ โอ้โห นี่หน้าต่างหรืออะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดจัง โอเคเดี๋ยวเราต้องหาอีกอันหนึ่งก่อนนะทุกคนมันคือเราต้องหา หาตัดชีสเหรอ ใช้ร่มหั่นชีสเหรอ เอ๊ะ งงแปดด้าน เราต้องหาอะไรเนาะลืมละ ฉันสามารถค้นหาอะไรในใต้นี้ได้อยู่ แต่ว่าต้องหาอะไรมากรีดหรือเปล่า ใช่นั่นสิต้องหาอะไรมากรีดหรือเปล่า อืม เนี่ยเหรอ โอ้โหต้องนานกว่าจะคิดออก <laughs> เปิดทีวี แล้วก็ โอเคเราได้นี่แล้ว เหมือนคุณผีเขากำลังจะลอกกำแพงตรงนี้ออกอยู่ เมื่อกี้เราก็ทำเป็นรูปตัว เอ็ม อย่างนี้เนี่ยนะแต่รหัสไม่ได้ เออดีเนาะ นี่ไงทำนี้ไปตั้งแต่แรกเนี่ยทำไมทำไม่ได้ What โอเคเอาถ้วยมารอชีสแล้วเอาชีสไปให้หนู ดีครับ อืม เราสามารถปิดไฟได้แล้ว ก็อย่างนี้แหละ ปิดไฟ สวิตช์ไฟ เออ แป๊บหนึ่งนะ รหัสก็คือ หนึ่งคือเฉียงล่าง ก็คือหน้าจานี้หนึ่ง สองคือใบไม้สองอัน ก็สองอยู่อันที่หนึ่ง สามอยู่อัน อันไหนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค โอเค รหัสนี้ เอ่อ แป๊บนึงนะ ลืม สาม สอง หนึ่ง สี่ ถ้าให้เดานะ โอเค นี้ถูกละ สาม สอง หนึ่ง สี่ ก็คือคลื่นวงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็ขดหอย อ่า รหัสตรงนี้ อาจจะนี้นะ คลื่น วงกลม มีจุด ขดหอย ใช่ป่าวะ ลืม คลื่น สองก็คือวงกลม สามก็คือสามเหลี่ยม และสี่คือขดหอย สามคือสามเหลี่ยม สามคือสามเหลี่ยม และสี่คือขดหอย โอเค สะเดาะกุญแจ สะเดาะ สะเดาะ เอ๊ะ เหรอ ใครวะ เฮ้ย ใคร ใครมาจับ <laughs> ได้แล้ว เมทัลบาร์ บาร์ทำอะไรวะ อ๋อ เอาบาร์มางัด ได้กระเทียม ได้กระเทียมแล้ว เขาบอกว่ากระเทียมเอาไว้ไล่แดกคิวล่า เออ สักสักครู่ สักครู่ กระจก ไม้กางเขน กระเทียมและแก้ว ต้องหาอะไรมางัดก่อน อ๋อ นี่ไง เราลืมเก็บไม้กันเลยทีเดียว <laughs> โอเค จับหนู โอเค โอเค พอเข้าใจอยู่ละ พอเข้าใจละ โอเค เอาหนู หนูเข้าไปในท่อใช่ไหม หนูตัวมันเล็ก แล้วหนูก็พาให้มือนั้นเอากุญแจออกมาให้เรา แล้วกุญแจก็ไขประตูนี้ ตัวนี้ให้สกรูแล้วก็วายมา วายใส่แก้ว โอเค ไม่ยาก เฮ้ย เหมือนใกล้จะจบเลยนะเนี่ย อ้าว หายไปแล้ว โอ้โอย จูออนปะเนี่ย <laughs> มีคำด้วยนะ แบบกู กูคิดไปเองอะไรประมาณนั้น โอเค สิ่งที่เราต้องการก็คือนี่ กระจก เอ่อ กับกางเขนก่อน เอากระจกกับกางเขนก่อน แล้วข้างในนี้คือ อ๋อ กระจก กระจกคือขีดล่าง แล้ว กางเขนทำไงวะ กระเทียม กระเทียมคือชิดขวา แล้วแก้วคืออะไรอะ แก้วคือขาวๆเลยเหรอ เอ๊ะ แล้วเราจะไปหากางเขนจากไหนเอ่ย อ้อจริงสิ นี่ไง ว่าอยู่กางเขนอยู่ไหน โอเค ไม่สามารถเปิดได้ โอเค คงต้องไล่เรียงจากวันทั้งวันแล้วแหละ ว่าอยู่ทำไมมันผิด <laughs> ว่าอยู่ทำไมมันผิด ขีดผิดข้าง โยก ไปแล้วทุกคนทางออกเปิดแล้วไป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  คุณควร คุณไม่ควรออกไปนะ เขาเขาเชิญชวนให้เราออกหรือไม่อยากให้ออกกันแน่ แต่เราออกดีกว่า สุดท้ายก็ไปจากที่นี่ได้แล้ว ในว่านี้มันมีบางอย่างแปลกๆจริงๆนั่นแหละ เออ เดี๋ยว แล้วนี่มันอะไรกันอะ อะไรกันนั่นมันฉันนี่นะ อืม <laughs> ผีหน้าตาโคตรเซ็กซี่เลย <laughs> แบบ อืม เป็นหนึ่งโมเมนต์ ที่ ที่มันเป็นกระดาษที่มันขาดออกไปของหน้าหนังสือพิมพ์ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ว่าโดนพาไปอยู่ด้วยแล้ว แล้วบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของครอบครัวครอบครัวของฉันเอง สรุปคนที่หายไปก็คือกูเองอย่างนั้นเหรอ และนี่คือบ้านของพวกเรา เกมค่าย darkdome โอ้โห ม้วนเดียวจบเลยคน ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ในเมืองที่เล่นทาวยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และเรื่องราวอีกมากมาย โอเคนะทุกคนนะ จบแล้วกับเกม เอ่อ The Girl in Window นะ เทคเดียวเลย อย่างน้อยเกมมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะทุกคน แล้วทุกคนถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดซับกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย